Speak Japanese. 日本語わからないです。日本語大好きです。 Do you like Vietnamese food? Yes. Oh, อร่อยอ่ะ How do we say delicious in Vietnam? But I know how to say hot in Vietnamese นะ Nóng quá, nóng quá, right? โอ้ย Why are you so handsome? Maybe you have to ask my mom. You can ask my mom นะ No, you're not my mom. My mom is here. But you can be my girlfriend นะ <laughs> โอ้ยเขินเลย ไม่น่าเล่นเลยเนี่ย หน้าแดงนี่แดงจริงนะหูแดงนี่ยอมรับนะ แค่เหงาครับทุกคนไม่มีอะไรหรอกนะ แค่รู้สึกว่าพอมันเหงา มันไลฟ์คุยกับทุกคนแล้วผมมีความสุขอะครับ ไม่ว่างไปหาพาร์เกอร์เลยคิดถึงพาร์เกอร์มากเลยเนี่ย ดูนี่น้องโตแล้วนะ เห็นยังแม่ลงอยู่เนี่ย เดี๋ยวบ้านเสร็จแล้วรีบมาเล่นด้วยเนี่ย เนี่ยดูพาร์เกอร์ดิโอ้ยน่ารักจังเลย เนี่ยผมแค่เหงาครับ ไม่มีอะไรหรอก อย่างเช่นแบบเวลาผมนั่งอ่านแบบ X อย่างเงี้ยผมเห็นแฟนๆแบบพูดแบบเห็นผมก็มีความสุขอะ แต่ผมได้เวลาผมได้ตอบแฟนๆแต่ผมเวลาผมได้คุยกับทุกคนที่ผมก็มีความสุขนะ แต่แบบ คือมันก็ไม่ได้ว่างตอบตลอดเวลาใช่ นั่นแหละ จริงๆสมมุติที่แบบ ถ้าเกิดใครกำลังเหนื่อยใครกำลังท้อก็ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับยามดึก จริงๆก็ เวลาจริงๆในโซเชียลมีเดียเงี้ยเวลาเราเลื่อนเจออะไรเงี้ยเลื่อนเจอเวลาใครที่แบบ รู้สึกว่าแบบไม่ค่อยสบายใจหรือแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราแค่แบบ เราแค่อยากช่วยเราอยากให้กำลังใจจริงๆนะแบบ เราเข้าใจเขาว่าแบบในวันที่แบบ วันที่เขาแย่ๆเงี้ยเขารู้สึกยังไงครับ จริงๆแล้วแบบเราก็ไม่ได้แบบ ซีเรียสหรือว่าสนใจขนาดนั้นหรอกว่า เขาชอบเราหรือว่าเขาไม่ชอบเราหรือเปล่าแต่ว่า ถ้ามันขึ้นมาให้เราเห็นว่า กำลังมีปัญหาอย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกเราไม่รู้ว่าเรา จะช่วยได้มากหรือเปล่าแต่เราแค่รู้สึกว่า อย่างน้อยเราก็อยากให้กำลังใจอย่างเงี้ย5 นาทีแล้วกันอาบน้ำแล้ว Do you speak Indonesia? Actually, how can I speak Indonesia? Because I'm Thai. Yeah, maybe if I like, if <laughs> I am Doraemon, something like this. Yeah, I will use magic or special equipments to help me. How do we call it? วุ้นแปลภาษา you know. If I can use วุ้นแปลภาษาของโดเรมอนอะ I <laughs> definitely can talk to you guys นะ Okay, Interfans. Actually, if I have power like that, I would definitely use it to talk to you guys. But I'm good in Thai because I'm Thai, okay? But I will try to practice some words to talk to you guys, okay? Maybe if you guys meet me one day or if we have a chance to see each other, you can teach me your language. นะจ๊ะ Can <laughs> you speak Spanish? How? Teach me, teach me. I will try. But I'm Thai.
ตอนดึกอ่านเม้นต์หน่อยครับอ๋อ จริงๆแล้วอ่านเม้นต์ตลอดนะแต่ทุกคนเชื่อโปรเมนต์เป็นเงี้ย อ่านไม่ทันเฉยๆไม่ใช่หรอก Can you try to study 中文 okay? Yeah, Parker. This is Peter. And this is Parker. ถ้าพี่อ่านเม้นหนูตั้งใจเรียนเทอมหน้าอ๋อให้มันจริงครับ I'm learning Thai. I want to visit Thailand one day. If you want to speak Thai, you have to practice a lot. Because I saw some reels in Instagram, yeah, about Thai words that say come if you want to come. Ma horse is ma, something like this. You understand ไหม If you wanna come in มานี่ ม้า means horse, grandma means ama and mom ma, something like this. You understand ไหมฮะ Not easy นะ not easy นะ I understand your point. Oh, thank you. จริงๆรูปนี้แม่มาตั้งนะครับ ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับที่ทำรูปนี้ให้แม่ผมชอบมากแม่ผมเลยมาตั้งไว้ตรงนี้ให้เลย กำลังใจ สำหรับใครที่มีสอบพรุ่งนี้ก็สู้ๆนะครับผม และสำหรับวันเกิดใครวันนี้ก็ Happy Birthday นะครับผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมและขอให้สอบผ่านทุกวิชาการงานดีๆนะครับผม สำหรับใครที่เกิดพรุ่งนี้หรืออนาคตก็สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะครับผมขอให้ มีความสุขมากๆนะครับผมขอให้มีอนาคตที่ดีนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่วันเกิดผ่านมาแล้วก็สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะครับผม Happy belated birthday นะครับผมขอให้ มีความสุขมากๆเหมือนกันนะครับโอเค ปอน Who's your favorite in JJK? Are you my real fans? Huh? You ask me who's my favorite. I always do like this. Guess. พาร์เกอร์ยังอยู่ที่ฟาร์มครับทุกคน เพราะบ้านผมยังไม่เสร็จ ใกล้แล้ว เดือนนี้แหละ สิ้นเดือนนี้แหละ นี่ก็สิ้นเดือนแล้วนี่หว่า ต้นเดือนหน้าไง ใช้สกินแคร์จริงๆผมไม่ใช้สกินแคร์เลยครับ วันนี้ผมไม่เล่นมุกอะไรมาปิดไลฟ์แล้วนะครับทุกคน จริงเพราะว่าผมเล่นแล้วคนก็รู้แล้วไง ก็ อะไรครับจริงง่วงนะ พรุ่งนี้ตื่นกี่โมงอะ ผมคงเหงานะครับ